สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์กราฟหุ้นวันละ 5 ตัวและสแกนหุ้นเด็ด EP ที่ 66 นะครับ ก็ตัวแรกนะครับมาดูหุ้น RT เนาะ เปิดกราฟมาเรียบร้อยนะครับหุ้น RT ถือว่าได้วิเคราะห์ไปบ้างแล้วนะครับหุ้น RT ก็เป็นการมาอัปเดตกันนะครับสำหรับ EP นี้ ตอนนี้นะครับ RT นะครับหุ้น RT ปิดได้สวยมากๆนะครับสำหรับวันล่าสุดนะฮะคือปิดที่ 1.99 นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เส้นตรงนี้คือเส้น downtrend ที่ผมได้ขีดไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับตีเส้นไว้ก่อนหน้าแล้ว ครั้งก่อนนะครับกราฟ ราคานะครับ ครั้งก่อนราคาของ RT เคยทะลุเส้น downtrend ได้ แต่ว่าเขายืนไม่ได้นะเขาก็เลยย่อลงมานะฮะ ย่อลงมาแล้วตอนนี้นะครับเขากลับขึ้นมายืนเหนือเส้น downtrend ได้อีกครั้งนะครับ แล้วเป็นการกลับมายืนได้แบบเต็มแท่งเลยนะครับ ก็คือวันนี้นั่นเองนะฮะที่ RT ปิดเหนือเส้น downtrend ได้เต็มแท่งนะครับ คือไปทั้งแท่งเลยนะครับ แบบนี้เป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าจะขึ้นต่อและเป็นสัญญาณขาขึ้นต่อนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้ใครมีของนะครับ RT ถือต่อนะครับ ใครมีของถือต่อ เพราะจะไปลุ้นตามแนวต้านไม่ว่าจะเป็น 2 บาท 2.04 แล้วก็ 2.10 นะครับ ถ้าให้ผมดูนะครับ ผมคาดการว่านะครับ แนวต้าน 2.04 นะครับ น่าจะไปถึงเลยนะครับ น่าจะไปถึง 2.04 ได้นะฮะ น่าจะผ่าน 2 บาทแล้วไป 2.04 ได้นะครับ แล้วถ้า 2.04 ผ่านได้อีกจะไป 2.10 นะครับ ซึ่งอันนี้อยากจะให้ดูที่ 2.04 ก่อนนะครับ ในวันถัดไปนะครับ อยากจะให้ดู 2.04 ก่อนว่า 2.04 เอาอยู่ไหมนะครับ หมายถึงว่าต้านอยู่ไหมนะครับ ถ้าต้านไม่อยู่จะไป 2.1 อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนหลังจาก 2.1 อันนั้นคิดว่าจะ ไป new high นะฮะ แต่ก็ ยังไม่ต้องคาดการ หวังอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เอาที่ไปทีละหน่อยไปทีละ step ดีกว่านะฮะ ว่าตอนนี้ใกล้สุดก็คือที่ทางเขากำลัง ขึ้นเนาะที่ทางกำลังขึ้นกำลังไปทดสอบ 2 บาท 2.04 2.10 อะไรเงี้ย เรามองไปทีละ step ดีกว่านะฮะ ถ้าตราบใดที่ เขายังยก low ขึ้นนะครับ ในวันต่อไปต่อไปแสดงว่าทิศทางจะเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะฮะ ทิศทางจะ ดีนะครับ มองว่าทิศทางจะดียังไงเราก็สามารถถือต่อได้นะครับ RT เนาะสำหรับคนที่ไม่มีของละกัน อันนี้ในพูดถึงกรณีคนไม่มีของนะครับ คนไม่มีของให้ดูแถวๆบริเวณ 1.97 นะครับสำหรับในตอนนี้เนาะ ถ้าคนไม่มีของให้ดูแถวๆบริเวณ 1.97 เป็นแนวรับนะครับ เป็นแนวรับแนวซื้อแนวเก็บนะครับสำหรับคนไม่มีของเนาะ 1.97 บวกลบนะครับ สามารถเข้าเล่นได้ ยังไงก็ลองดูเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่มีของแต่อยากจะเล่น RT ในตอนนี้นะฮะ ยังไงตัวนี้นะครับ ยังไงตัวนี้ก็ลองเอาไป พิจารณาดูเนาะสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับแต่ว่าคนที่มีของอ่ะถือลุ้นต่อนะครับยังไงก็มีโอกาสได้กำไรนะครับ ตัว RT ก็น่าจะเอาแค่นี้นะครับเพราะว่าได้วิเคราะห์ไปบ้างแล้วเนาะแค่มาอัปเดตให้ฟังว่า ตอนนี้ทรงเขากำลังดีเลยนะฮะคือกลับตัวไปทางขึ้นนะฮะ ทรงกำลังดีเลยก็จะมาบอกประมาณนี้นะฮะสำหรับคนที่มีของก็จะโอเคจะรู้สึกว่า น่าถือต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ครับไปดูตัวถัดไปดีกว่าเนาะตัวถัดไป มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้ SGF นะครับตัวนี้ก็เคยวิเคราะห์ไปบ้างแล้วนะครับวันนี้เป็นการนำเอามา พูดอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันเนาะ จากครั้งก่อนนะครับ SGF นะครับที่เคยได้วิเคราะห์ครั้งล่าสุดนะครับผมก็ยังมองเป็นทิศทางขึ้นอยู่แล้วนะฮะตามที่ลูกศรได้ทำไว้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ปิดเขียวนะครับปิดแท่งเขียวสูงเหมือนกันนะครับก็คือ ปิดได้ดีนะครับพูดง่ายๆถ้าจะให้อัปเดตตอนนี้นะครับผมมองว่าSGF นะครับ น่าจะเดินทางนะครับน่าจะเดินทางไปถึงบริเวณ 1.05 นะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะเดินทางไปทดสอบบริเวณ 1.05 นะครับจากตอนนี้ปิด 1 บาทนะครับ น่าจะเดินทางขึ้นไปทดสอบ 1.05 ที่ไฮเดิมก็คือแท่งตัวนี้นะฮะแท่งเทียนแท่งนี้นะฮะ คือ 1.05 ดังนั้นนะฮะคนที่ มีของอยู่แล้วนะครับผมแนะนำให้ถือต่อเลยนะครับ SGF นะฮะ ส่วนคนที่ไม่มีของนะครับยังแนะนำให้เข้าซื้อหรือรอแนวรับเข้าซื้อบริเวณ 0.95 บวกลบอยู่นะครับ ยังอยากจะให้ รอซื้อตอนย่อนะครับไม่อยากจะให้ตามเนาะแต่ว่า ตามได้ไหมก็ตามได้นะครับสำหรับคนที่ มีการจัดการบริหารการเล่นของตัวเองที่ดีนะฮะก็คือการแบ่งไม้ซื้อนะครับ อาจจะซื้อตามไปก่อนได้นะครับถ้าคนที่มีการจัดการบริหารการเล่นที่ดีนะฮะแต่ถ้าจะรอซื้อบริเวณแนวรับ 0.95 บวกลบก็ รอซื้อดูนะครับถ้าเกิดย่อลงมาก็ค่อยเข้าซื้อเนาะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับยังไง ก็ลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ก็มีโอกาสนะครับที่จะไม่ลงมาจนถึง 0.95 นะครับก็อาจจะย่อนิดเดียวแล้วก็ขึ้นต่อเลยอย่างนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้น ถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดก็คือแบ่งไม้ซื้อนะครับทยอยซื้อดีกว่าเนาะไม่ซื้อไม้เดียวหมดเนาะ อะไรประมาณนี้ ถามว่าทรงตอนนี้โดยรวมเป็นยังไงทรงดีครับ SGF ทรงขึ้นนะครับทรงขาขึ้น อันนี้ผมบอกนะครับตอนนี้กำลัง เดินหน้านะครับเดินขึ้นนะครับมุ่งขึ้นไปหาทดสอบ 1.05 เนาะ อนาคตนะครับผมว่า SGF น่าจะยัง ดีนะครับทรงน่าจะเป็นขาขึ้นต่อไปนะครับ คือจะมีรอบย่อบ้างก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ภาพรวมจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ สำหรับ SGF นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าผมจะตีเส้นให้ดูคร่าวๆนะครับ เส้นมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ งงนะครับ ก็ ถ้าจะให้ดูตอนนี้นะครับก็คิดว่า การเดินทางนะครับก็คงจะเป็นการเดินทางไปทาง แนวโน้มขาขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านตัวไฮบริเวณ 1.05 ได้นะครับ ผมว่า บริเวณด้านบนก็คงไปถึงไม่ยากครับบริเวณที่แถว 1.32 อะไรประมาณนี้แถวเส้นด้านบนนี้นะฮะ แถว 1.3 อะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดผ่าน 1.05 ได้ผมว่า 1.3 น่าจะไปได้นะในอนาคต สำหรับ SGF เนาะ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ มีของก็ถือต่อนะครับคนไม่มีของก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเล่นแบบ แบ่งไม้ซื้อก็ ถ้าย่อนิดนึงก็ซื้อเลยนะครับอาจจะย่อต่ำกว่า1บาทสักนิดนึงก็ซื้อเลยนะฮะ แต่ถ้าย่อถึง 0.95 อันนี้ก็โอเคนะครับสำหรับ ราคาที่เหมาะสมนะครับที่ดีนะฮะแต่ถ้าย่อไม่ถึง 0.95 ก็อาจจะต้อง แบ่งไม้สะสมเอานะครับช่วงแถวๆ1บาทนะครับเนาะ อันนี้ก็ SGF นะครับลองดูแล้วกันอันนี้ผมเอามาอัปเดตเนาะวันนี้ก็เป็นการอัปเดตแล้วกันนะฮะ สำหรับหุ้น SGF เพราะเคยพูดไปแล้วบ้างแล้วนะครับ มาดูตัวที่3นะครับตัวที่3เรามาดูตัวนี้กันนะครับ ก็เป็นตัวเก็งกำไรอีกตัวหนึ่งนะครับ PERM นะครับ PERM มาดูหุ้นเหล็กเนาะ PERM นะครับ PERM ตอนนี้เห็นอะไรบ้างนะครับก็เห็นเป็น Divergence ตรงนี้นะครับ PERM นี่ ยังไม่เคยวิเคราะห์นะครับก็มาดูแล้วกันนะครับตอนนี้เห็นเป็น Divergence แถวบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น Hidden Bullish Divergence นะครับที่ทางต่อไปจะขึ้นนะครับก็ตอนนี้เขาก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับตามทฤษฎี Divergence ตรงนี้นะฮะ แต่ถามว่าจะขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับถ้าให้ผม วิเคราะห์หรือว่าคาดการณ์นะครับผมว่า ถ้าขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับ มีโอกาสนะครับมีโอกาสจะพักตัวแล้วก็ขึ้นต่อนะครับนั่นหมายความว่า คนที่มีของอ่ะจะไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ก็คือแนวโน้มยังไปทางขึ้นก็ถือต่อนะครับส่วนคนที่ไม่มีของนะครับก็เราจะมาดูบริเวณนี้นะครับ 1.36 นะครับ นี่เราจะใช้ 1.36 บวกลบนะครับเป็นบริเวณเข้าซื้อนะครับสำหรับคนไม่มีของนะครับเพราะคาดว่า เวลามันขึ้น เยอะๆนะครับมันต้องมีการย่อตัวนะครับก็เลยอยากจะให้ที่ 1.36 บวกลบนะครับเป็นจุดเข้าซื้อสำหรับคนที่ไม่มีของเนาะ แล้วนะครับก็มาทดสอบ นะครับแนวต้านนะครับก็มาดูบริเวณแนวต้านนะครับ ก็มาดูบริเวณแนวต้านนี้นะครับ 1.45 นะครับกับด้านบนนะครับคิดว่า น่าจะไปตามแนวนะครับ นะครับผมคาดว่าน่าจะย่อก่อน น่าจะมีโอกาสย่อก่อนนะครับย่อให้คนไม่มีของได้ขึ้นรถแถว 1.36 บวกลบเนาะแล้วก็ถือไปลุ้นแนวต้าน 1.45 แล้วก็แนวต้าน 1.54 บริเวณนี้นะครับตามลำดับ นะครับ อันนี้ก็ ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับการเก็งกำไรนะครับ การเก็งกำไรก็ถือว่าน่าสนใจแต่ถ้า ดูจากกรอบใหญ่ๆแบบนี้นะครับถามว่าอนาคต จะมีโอกาสไปถึงแบบข้างบนไหมแบบ2.20 บาทอะไรเงี้ยผมว่ามีโอกาสนะครับ สำหรับตัว PERM นะครับ มีโอกาสอยู่นะครับแต่อาจจะเป็นอนาคตระยะไกลนะครับแต่ระยะใกล้ตอนนี้เล่นเก็งกำไรน่าจะดีที่สุดนะครับสำหรับหุ้นเหล็กเนาะเพราะว่าหุ้นเหล็กนี่มักจะเป็นอะไรที่ เกินคาดหมายคาดไม่ถึงนะฮะประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าดูจาก ตลาดภาพรวมจริงๆนะครับก็อุตสาหกรรมเหล็กตอนนี้เหล็กก็ขึ้นราคาเรื่อยๆนะครับ น่าจะไปในทิศทางที่ดีนะ น่าจะส่งผลต่อเหล็กหุ้นเหล็กนะฮะ ก็ยังไงลองดูแล้วกันเนาะคนไม่มีของนะครับรอดูแถวๆ 1.36 นะครับบวกลบนะครับที่จะเข้าซื้อแล้วก็ถือไปลุ้นตามแนวต้านนะ 1.45 1.54 นะครับก็ไว้เก็งกำไรตามกรอบแนวต้านเนาะ โอเค PERM นะครับก็เอาตามนี้ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปมาดูตัวนี้นะครับ TRUBB นะครับไทยรับเบอร์นะครับหุ้นตัวนี้ TRUBB หุ้นตัวนี้ก็เคยวิเคราะห์ไว้ หลายครั้งอยู่นะครับแต่ก็วันนี้มาอัปเดตแล้วกันเนาะ อาจจะมีคนแบบ เอาเข้า list ไว้แล้วก็เล็งๆไว้อยู่นะครับ TRUBB อาจจะแบบ เป็นสายแบบซิ่งอ่ะสายซิ่งสายหุ้นซิ่งสายหุ้นปั่นนะครับอยากจะเก็งกำไรกับหุ้น TRUBB นะครับอาจจะ สงสัยว่าช่วงนี้เข้าได้หรือยังนะฮะหรือว่าน่าเล่นไหมหรืออะไรประมาณนี้ตามที่ผมทำแนวรับแนวต้านแล้วก็ ตี trend line ไว้นะครับตอนนี้นะครับ รอบที่เขาย่อลงของ TRUBB ยังไม่สุดนะครับ ยังไม่สุดนะครับน่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ บริเวณแถวๆ 1.8 นะครับ 1.8 ได้ 1.77 นี่แหละเมื่อกี้ผมลองคร่าวๆดูนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณ 1.8 1.76 ถึง 1.8 นะครับช่วงนี้ ก็ตีไปง่ายๆแล้วกัน 1.80 นะครับผมมองว่า TRUBB ตอนนี้นะครับยังลงไม่สุดนะครับก็อาจจะ มารอนะครับก็สำหรับคนที่รอซื้ออยู่นะครับก็อาจจะมาตั้งท่ารอที่ 1.80 ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวเส้นเทรนตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงทิศทางไปทางขึ้นอยู่นะครับก็ตอนนี้เป็นเพียงรอบย่อของเขานะครับ เราก็มารอแถวๆ 1.80 ก่อนนะครับถ้าเดี๋ยวมีการเด้งหรือมีการ rebound บริเวณ 1.80 เราค่อยเข้าซื้อนะครับ เพราะมันจะทำให้ รอบต่อไปนะครับมันจะทำให้รอบต่อไปขึ้น ไปทดสอบตามแนวต้านที่ผมได้ทำไว้นะครับ ดังนั้นคนที่ รอซื้ออยู่นะครับหรือว่าสนใจที่จะ จับจ้องตัวนี้อยู่นะเพื่อที่จะเล่นเก็งกำไรรอบต่อไปนะครับให้ดูบริเวณ 1.80 ไว้ก่อนนะครับถ้า rebound แถวๆ 1.80 ได้ค่อยเข้าซื้อนะครับเพราะ การที่จะ ได้แถวบริเวณที่ rebound แล้วก็ไม่หลุดนะครับก็คือยังรักษาแนวเทรนขึ้นได้นะครับก็จะ rebound ขึ้นไป ที่แถวบริเวณ นี้เลยนะครับเดี๋ยวนะผมจะตีเส้นให้ดูนะฮะ ก็จะได้ลุ้นไปที่ไกลๆกว่าเดิมนะครับ มันก็จะได้ลุ้นไปที่ไกลๆกว่าเดิมนะครับก็อาจจะแบบไปจนถึง 2.36 เลยนะครับ ถ้าเราซื้อได้บริเวณแถวๆ 1.8 เนาะ เราก็ถือไปเรื่อยๆนะครับอาจจะได้ขายที่อนาคตที่ 2.36 นะครับก็ถือว่าได้กำไรเยอะนะฮะ สำหรับ TRUBB ยังไงคนที่ เพ่งเล็งอยู่นะครับที่จะเล่นรอบกับหุ้นตัวนี้นะครับ เพราะว่าชอบที่ว่าถ้าเป็นรอบสาย รอบที่เจ้าจะมาปั่นมาซิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะชอบอยู่แล้วนะฮะ สำหรับหุ้นเก็งกำไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะครับก็หุ้นตัวนี้ก็อาจจะมองผ่านเนาะอาจจะไม่ชอบเล่นนะครับเนาะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ TRUBB อันนี้ผมมาอัปเดตให้ทราบแล้วกันว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่ช่วงที่น่าเข้าซื้อนะครับให้รอ 1.8 rebound นะครับจะน่าเข้าซื้อเนาะแถวๆบริเวณนั้นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ TRUBB เอาไว้ รอจังหวะที่มัน rebound ก่อนนะครับค่อย เข้าไปเก็บเนาะ มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูหุ้น TKN กันนะครับ มาดูหุ้น TKN ก็มาอัปเดตนะครับเหมือนได้พูดไปแล้วนะครับ TKN ตอนนี้นะครับเขาวิ่งในกรอบ sideway ช่วง ราคา 10.2 ถึง 12.3 นะครับก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ ตอนนี้นะครับ ที่ช่วงหลังๆเนาะเขาได้ เหมือนกับว่าเขา rebound จากแนวรับ 10.2 เป็นรอบขึ้นแล้วนะครับดังนั้นรอบขึ้นของเขานะครับ ตอนนี้ผ่านแนวต้าน 11 บาทแล้วนะครับแสดงว่าหุ้น TKN นะครับยังไงก็จะค่อยๆขึ้น ไปทดสอบที่ 12.3 นะครับ อันนี้สำหรับคนที่มีของนะครับก็ถือต่อเลยครับยังไงเดี๋ยวก็จะไป 12.3 นะครับแล้วก็ถ้าทะลุ 12.3 ก็จะไปมากกว่า 12.3 อย่างแน่นอนนะฮะ สำหรับ TKN ส่วน คนที่นะครับคนที่ไม่มีของนะครับก็ สนใจอยากจะซื้อก็มารอดูแถวๆ11 บาทบวกลบเนาะก็มาซื้อแถว 11 บาทบวกลบแล้วกันนะฮะ แล้วก็ถือไปรุ่น 12.3 หรือมากกว่านั้นนะครับถ้ามันทะลุนะรอบนี้นะลองดูแล้วกันนะครับ สำหรับ TKN อันนี้ก็มาอัปเดตให้ทราบแล้วกันนะครับว่าจุดตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับจุดราคาสถานะจะไปทางไหนต่อนะครับก็ ตอนนี้ไปทางขึ้นนะครับเป็น sideway up นะครับเป็น sideway ช่วง up นะครับก็ ลองดูแล้วกันเนาะถ้าคนที่จะเล่นนะครับถ้าคนที่จะเล่นนะครับก็ลองดูแล้วกัน TKN ผมก็ชี้แนวทางให้ละ นะครับแถวๆ11 บาทนะครับบวกลบถ้าคนไม่มีของนะครับถ้าคนมีของถือต่อนะครับจะมุ่งหน้าไป 12.3 หรือมากกว่านั้นเนาะ โอเคก็ ประมาณนี้สำหรับ ใน part ของการวิเคราะห์หุ้นนะครับวันนี้ก็อาจจะ พูดไวไปนะครับก็ เป็นการอัปเดตแล้วกันสำหรับ EP นี้นะฮะก็มาดูในอีกส่วนหนึ่งเนาะส่วนของสแกนหุ้นนะครับ มาดูส่วนของสแกนหุ้นนะครับก่อนอื่นก็มาส่องกราฟเซ็ตนิดนึงนะฮะ วันนี้กราฟเซ็ตปิดเป็นแท่งแดงนะครับเหมือน อ่อนแรงนะครับเหมือนอ่อนแรงเพราะว่าไม่ผ่าน 1,500 นะครับเพราะว่ายืน 1,500 ไม่ได้ไม่ผ่าน 1,500 ก็จะอ่อนแรงลงนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ทำ โลต่ำกว่าเมื่อวานซะด้วยนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณการอ่อนแรงนะครับ ดังนั้นคิดว่า กราฟเซ็ตยังอยู่ในช่วงอ่อนแรงอยู่นะครับเพราะไม่สามารถผ่าน 1,500 ได้เนาะ ก็อาจจะเป็นการ เหมือนกับวิ่งกรอบแคบกรอบแคบๆนะครับช่วงนี้อาจจะวิ่งกรอบแคบนะครับอาจจะยังไม่หวือหวาเนาะก็อาจจะแบบ เป็นการเล่นเก็งกำไรแบบ ลงซื้อขึ้นขายอะไรประมาณนี้สำหรับช่วงนี้นะครับ ก็มาดูการสแกนหุ้นกันนะครับ มาดู สแกนหุ้นเด็ดต้นทางนะครับว่าวันนี้สแกนได้อะไรนะครับ วันนี้สแกนไม่ติดนะครับหุ้นเด็ดต้นทาง มาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับหุ้นเด็ดขาขึ้น สแกนดูวันนี้ติดมี Com7 นะครับ iTel KCM NDR นะครับ SCB แล้วก็ TSR นะครับวันนี้ติด6ตัวนะครับสูตรหุ้นเด็ดขาขึ้นนะครับ ก็ลองเอาไปทำการบ้านดูแล้วกันเนาะใครชอบหุ้นทั้ง6ตัวนี้นะฮะ ตัวไหนเข้าตาก็ลองไปทำการบ้านดูนะครับเผื่อจะ ใช้วางแผนในการลงทุนเนาะ ครับก็คลิปนี้ก็ จบแล้วนะครับก็ พูดครบทั้ง2ส่วนแล้วนะครับก็ยังไง คนที่มารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ฝาก กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับวันต่อไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับทุกคน